ตักเตือนช่วงนี้ ช่วงอื่นเราก็ค่อยว่ากันเออแต่ช่วงนี้มันช่วงนี้เขาเดินทางใช้รถใช้ถนนกันเยอะแล้ว เราตั้งนั่นเราตักเตือนเข้าไปแค่นั้นน่ะ ว่าเออนะด้วยความห่วงใยนะเป็นภาพที่ดีกับเราเจ้าที่ตำรวจไอ้หาเขาด่ากันอยู่แล้วตำรวจทั้งประเทศไทยไม่เห็นเหรอตั้งดุงตั้งด่านจะเก็บสวยเก็บอะไรกันหรือเปล่า มันเป็นคดีอยู่ตอนนี้มันยังแรงๆกันอยู่เบาไว้ก่อนอย่าเพิ่งไอ้ตรงนี้เน้นการบริการ เน้นการสร้างสรรค์ให้เกิดความคิดดีๆต่อภาพพจน์ของเรา เข้าใจไหมเออ ไปบอกด้วยว่าผู้ว่าวันนี้เป็นสะท้อนถึงผู้การไปด้วยเลยไปบอก
จริงๆนำรถมารับ
เออ
คนก่อนก็ได้
นะครับเออ
จิตวิทยาต่ำนะครับผมมองว่าท่านคงอาจจะไม่ได้โตมาจากการเป็นปลัดอำเภอเป็นนายอำเภอนะครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านหนึ่งนะครับ ไป ไปตรวจ ด่านตรวจของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับแล้วก็ไปด่าไปด่าใช้คำว่าไปด่าเลยนะครับ ไปด่า ด่านนะครับว่า ปีใหม่แล้วนะครับ คือ ผมมองส่วนตัวผมมองว่าท่านผู้ว่าราชการ จังหวัดท่านนี้เนี่ย ท่านไม่ได้เป็นนักปกครองนะครับท่านไม่ได้เป็นนักปกครองนะครับ นักปกครองเนี่ยใช้หลักรัฐศาสตร์ ที่จริงท่านต้องไปตรวจเยี่ยมแล้วก็ไปเน้นย้ำ พวกข้าราชการตำรวจว่าช่วงปีใหม่เนี่ยขอให้ดูแลพี่น้องประชาชนนะ อำนวยความสะดวกการจราจร มีอะไรที่ว่ากล่าวตักเตือน พี่น้องประชาชนได้ก็ ว่ากล่าวตักเตือนไปอย่าไปเน้นจับกุมเพราะจำนวนปริมาณรถจะหนาแน่นนะครับ ถ้าเขาไม่ได้รัดเข็มขัดนิรภัย เวลาเกิดอุบัติเหตุมันจะเป็นอันตรายก็เตือนให้เขารัดเข็มขัดด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัยของท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับสวัสดีปีใหม่นะครับ ต้องอย่างนั้นไม่ใช่ไปแอค ไม่ใช่ไปแอคด่า นะครับ